เมื่อลูกๆของท่านมีปัญหา ท่านทั้งสองจะไม่ทอดทิ้ง เสาวลภทวีสิน ปกป้องคุ้มครอง ช่วยเหลือ ช่วงที่อาจารย์ไปอยู่ช่วยงานศูนย์สาขาที่อเมริกาได้ระยะหนึ่ง คุณแม่ของอาจารย์อยู่ที่เมืองไทย ท่านไม่สบายมาก อาจารย์ก็เรียนกับหลวงพ่อท่านว่า แม่ของลูกท่านนอนนิ่งๆ นอนเงียบไม่พูดอะไรเลย หลวงพ่อท่านก็บอกว่า อย่างนั้นก็กลับมาเยี่ยม มาดูแลท่าน หลวงพ่อท่านรู้ว่าอาจารย์เป็นห่วง และอยากกลับมาเยี่ยมแม่ หลวงพ่อท่านเองก็มีความเป็นห่วง แต่เป็นความห่วงแบบวิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์ ท่านถามว่า ถ้ากลับไปตอนนี้ จะเอาบุญที่ไหนไปช่วยแม่ อาจารย์ฟังแล้วก็ได้คิดและเข้าใจความหมาย หลังจากนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้อีกเลย ตั้งใจรับบุญเพื่อเอาบุญช่วยคุณแม่ ต่อมาคุณแม่ของอาจารย์ก็เสีย หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้พูดอะไรมาก ท่านบอกอาจารย์แค่ว่าให้บินกลับมาเมืองไทย มาช่วยกันทำงานหน่อย พออาจารย์กลับมา ท่านก็ช่วยจัดการอะไรทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อย เมื่อเสร็จจากเรื่องแม่ อาจารย์ก็บินกลับไปอเมริกาอีกครั้ง ซึ่งในขณะที่ไปครั้งนี้ หลวงพ่อท่านก็ไปด้วย ช่วงที่เข้าอเมริกา อาจารย์มีปัญหาเรื่องเอกสาร ทำให้เข้าประเทศไม่ได้ อาจารย์ถูกขังอยู่ที่สนามบิน ตอนนั้นอาจารย์ตกใจมาก บรรยากาศโดยรอบมันมืดๆ เพราะเป็นเวลากลางคืน มีผู้หญิงผิวสีคอยยืนคุมอยู่ อาจารย์ได้แต่นั่งสมาธิทั้งคืน ไม่ได้นอนเลย ตอนนั้นตกใจและกลัว ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดกับเรา ในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวนี้ อาจารย์มีโอกาสได้คุยโทรศัพท์กับหลวงพ่อ ท่านถามว่าเป็นอะไรไหม อาจารย์ไม่อยากให้หลวงพ่อท่านเป็นห่วง เลยบอกท่านว่าไม่เป็นไรค่ะ แล้วหลวงพ่อท่านก็หาทางช่วยเหลือ จนในที่สุดอาจารย์ก็ได้บินกลับเมืองไทย เมื่อหลวงพ่อธรรมชโยท่านทราบเรื่อง ท่านก็เป็นห่วง เมื่ออาจารย์บินกลับมาถึงเมืองไทย ท่านได้กล่าวยกใจและให้กำลังใจอาจารย์ ท่ามกลางที่ประชุมเลย หลังจากนั้นเมื่อหลวงพ่อทัตตชีโวท่านเสร็จภารกิจ และเดินทางกลับมา เมื่อท่านมาจากสนามบิน ท่านยังไม่กลับไปยังที่พักของท่าน ท่านตรงมาเยี่ยมอาจารย์ก่อน นี่คือความห่วงใยในความปลอดภัยของชีวิตเรา หลวงพ่อไม่เคยลืม ทั้งๆที่งานของท่านมากมายท่วมหัวไปหมด แต่เมื่อลูกๆของท่านมีปัญหา ท่านทั้งสองจะไม่ทอดทิ้ง หรืออย่างกรณีลูกชายของอาจารย์ ที่เขาช่วยรับบุญอยู่ที่กองอินเทอร์เน็ต วันหนึ่งเขาปีนขึ้นไปช่วยกวาดหยากไย่ และเอาผ้าไปเช็ดทำความสะอาดกระจก แล้วเกิดพลัดตกลงมา สะโพกหัก เอ็นที่ข้อมือขาด ใช้เวลาผ่าตัดถึงห้าชั่วโมง พอหลวงพ่อทัตตชีโวทราบ ท่านก็รีบโทรศัพท์บอกหลวงพี่โต โต ไปช่วยดูแลลูกอาจารย์ให้หลวงพ่อหน่อย จากนั้นเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลวงพ่อทั้งสอง รวมทั้งพระสงฆ์ในวัดที่ไม่มีใครทอดทิ้งเลย ต่างช่วยกันให้กำลังใจ ให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง อาจารย์จึงรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นใจที่อยู่ช่วยงานวัดมาตลอด ยี่สิบห้า ปี